ค่ะเพื่อนๆของยายใจดีทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆก่อนสิหลับสินอนก็สิมาเตรียมอาหารไว้มื้ออื่นค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นจั่งใดน้อค่ะอยู่ดีสำบายกันบ่ค่ะเนาะทางไทยเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะทางยุโรปตอนนี้ก็พายุก็เข้าค่ะเพื่อนๆอากาศก็เปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อเอาละค่ะมาเบิ่งว่ายายใจดีเตรียมอาหารอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะก่อนสินอนคืนนี้นะคะยายเตรียมไว้เพื่อมื้ออื่นค่ะเพื่อนๆเพราะว่า มื้ออื่นน่ะเนาะค่ะตื่นขึ้นมาก็มีเวียกหยังก็เฮ็ดเนาะค่ะฮอดยามก็เอาอาหารที่เตรียมไว้มื้อนี้นะคะมาอุ่นเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆของแฟนยายเนาะค่ะมื้ออื่นยายสิเฮ็ด เป็นซุปเนาะค่ะเนาะอันนี้เขา ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นว่าลินเซนค่ะเพื่อนๆเขาเอิ้นบักถั่วลินเซนเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นยายก็สิเอิ้นว่าบักถั่วเหลืองล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ ลักษณะมันคล้ายๆถั่วเหลืองบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ เขาเอิ้นว่าถั่วลินเซนค่ะเพื่อนๆ สำหรับคืนนี้เนาะค่ะยายก็สิแช่น้ำไว้เนาะค่ะเนาะคือเฮามาข้าวเหนียวนี่แหมค่ะเพื่อนๆคือจั่งเฮา แช่ถั่วจั่งซี้แหมค่ะก่อนที่เฮาสิเอาไปต้มเนาะเฮาก็ต้องเอาไปแช่ให้มันอ่อนซะก่อนค่ะถั่วลินเซนก็คือกันค่ะเพื่อนๆก่อนที่ยายสิเอาไปเฮ็ดอาหารมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิแช่น้ำให้ข้ามคืนซะก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว มื้ออื่นเฮ็ดจั่งใดนั่นเดี๋ยวเฮาจั่งมา เบิ่งกันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะจะแช่น้ำไว้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆให้มันข้ามคืนเนาะค่ะเนาะมันจั่งสิอ่อนเนาะค่ะ คือข้าวมาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะค่ะยายสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บักถั่วลินเซนนี่เด้อค่ะอยู่บ้านเฮาก็มีขายเด้อค่ะเพื่อนๆตามห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอามาเฮ็ด เป็นซุปใส่ไส้กรอกนะคะเนาะคนเยอรมันเขาเจ้ามักกินค่ะเพื่อนๆเนาะ เอาละค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆลินเซนที่ยายนะคะ มาไว้ค้างคืนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคือจั่งเฮาแช่ถั่วนี่ล่ะค่ะ มันก็จะเป็นนิ่มๆเนาะค่ะเพื่อนๆต่อไปยายก็สิเอามานึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ น้ำที่เฮาแช่ถั่วลินเซนไว้นะคะเพื่อนๆยายก็สิบ่เททิ้งเด้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่ายายสิเอาไปเฮ็ดเป็นน้ำ เวลาตอนที่เอาไปเฮ็ดซุปค่ะเพื่อนๆก็รินน้ำออกแล้วก็เอาถั่วลินเซนไปนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ มีแต่ในงามๆค่ะเพื่อนๆ ปกติเนาะค่ะเพื่อนๆซุปถั่วลินเซนนะคะ ก็จะกินกับไส้กรอกวินาเล่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ยายใจดีซื้อมาแล้วเอาไปใส่ตู้แช่แข็งค่ะเพื่อนๆ มันก็เลยออกมาบ่งามเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยมีสีแบบลายๆแบบนี้นะคะ ปกติจะเป็นสีส้มสวยงามแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ยายซื้อมาแล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะ ปกติเขาจะกินกับไส้กรอกตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ซุปที่ยายสิเฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายสิปรับปรุงมาใส่เป็นเบคอนแทนค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเบคอนเอกลักษณ์ของ Black Forest ในประเทศเยอรมนีเด้อค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่ เขาเอิ้นว่าเบคอน Black Forest เนาะค่ะเนาะ มีขายทั่วโลกค่ะเพื่อนๆ เมืองไทยเฮาก็มีตามแหล่งท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ลักษณะเบคอนตัวนี้นะคะ เฮาสามารถกินกับขนมปังแล้วก็แตงดองนะคะเนาะ ขนมปังแล้วก็แตงกวาดองนะคะเนาะ เฮาส่วนมากก็จะกินเป็นอาหารเย็นเนาะค่ะเนาะ รวมกับไส้กรอกอื่นๆเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเนยเนาะค่ะเนาะ แต่มื้อนี้เนาะค่ะ ยายสิเอามาเป็นส่วนผสมของซุปถั่วลินเซนนะคะเนาะ ยายก็เลือกเอาเบคอนที่มีมันนำหลายๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามีมันเนี่ยมันจะแซ่บค่ะเพื่อนๆเนาะ ยายเลือกเอามานะคะ ชิ้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้สามารถเอาไปกินได้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่บ่ต้องไปปรุงอิหยังเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ารมควันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อจากนี้ยายก็สิมาหั่นแล้วก็เตรียมไปเฮ็ดซุปกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการเฮ็ดลินเซนซุปเปอร์เนาะค่ะเนาะ หรือว่าซุปถั่วลินเซนของยายใจดีเนาะค่ะเนาะ ส่วนประกอบเนาะค่ะ ก็สิมีถั่วลินเซนนี่แหละค่ะ ที่ยายแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็นิ่มได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็คือเบคอนค่ะเพื่อนๆ เบคอนยายก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือหอมค่ะเพื่อนๆ แครอท มันฝรั่ง แล้วก็เนย แล้วอันนี้ก็คือผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องนึ่งมันฝรั่งกับแครอท แล้วก็ถั่วลินเซนใส่นำกันก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าการนึ่งนะคะสิเฮ็ดให้มันบ่เละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายก็สิเอามันฝรั่งแครอทกับถั่วลินเซนไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วสิเฮ็ดจั่งใดต่อนั้น เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เฮานึ่งสุกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ยายก็จะเอานึ่งรวมกันเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะสุกง่ายๆคือกันเบิดนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าอันนี้เฮาแช่แล้วมันก็แป๊บเดียวก็สุกค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่งหัวแครอทก็แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ที่รอลินเซนกับมันฝรั่งสุกเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาเจียวหอมกันค่ะเพื่อนๆ เจียวหอมเนาะค่ะ ยายก็สิใส่เนยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ ใส่เนยแทนน้ำมันค่ะ ใส่ไฟขนาดกลางเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ อย่าใส่ไฟแฮง เพราะว่าเนยนี่เพิ่นบ่มักความร้อนแรงเนาะค่ะเนาะ ใส่ไฟขนาดกลางค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ ยายก็สิเจียวหอมนะคะเนาะเพื่อที่ไปใส่ในซุปนะคะเนาะให้มันมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆก็สิเจียวไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจียวออกมาพอประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆกลิ่นหอมหอมค่ะ แล้วยายก็สิเอาเบคอนนะคะ ใส่ลงไป เจียวนำกันเนาะค่ะเนาะเบคอน ใส่ในกระเทียมเจียวค่ะ ตื่นขึ้นมาก็บ่มีหยังค่ะเพื่อนๆแม่บ้านเฮ็ดงานบ้านแล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเนาะคนลงไปค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะกลิ่นของเนยมันสิหอมค่ะเพื่อนๆหอมหอมหลังจากที่มันฝรั่งกับถั่วลินเซนกับแครอทสุกนะคะยายใจดีก็สิเอาเบคอนกับหอมนี้นะคะสที่เฮ็ดเตรียมไว้แล้วนะคะ ลงไปผสมกัน แค่นั้นก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนเบิ่งดูค่ะถั่วลินเซนของยายเนาะค่ะเนาะแตกผุอวยยวยเลยค่ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่พุ่นสมพ่อยายนึ่งเอาแล้วย่านมันเละค่ะ เห็นบ่นึ่งออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็สิมาเฮ็ดซุปกันค่ะเพื่อนๆเทลงไปในน้ำหม้อนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆน้ำหม้อนึ่งก็บ่ทิ้งค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็เป็นน้ำผักเพื่อนเทลงไปเลย เทลงไป ใส่น้ำหม้อนึ่งนี่ค่ะบ่ต้องทิ้งค่ะน้ำหม้อนึ่งเฮ็ดเป็นน้ำซุปเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำที่มาถั่วลินเซนไว้แต่เมื่อคืนค่ะเพื่อนๆคันแม่นบ้านเฮาก็แม่น้ำเข้ามาเนาะค่ะก็เทลงไปค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลย ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเนาะก็สิรสชาติจะดีค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเฮาได้น้ำจากผักจากถั่วเนาะค่ะเนาะเนี่ยมันก็สิมีกลิ่นหอมของมันอยู่ในโตค่ะเพื่อนๆแล้วยายใจดีก็สิใส่ผงปรุงรสนี่แหละค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆเนาะน้ำซุปนะคะเนาะหลังจากนั้นก็สิใส่เบคอนเนาะค่ะกับหอมที่เจียวไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปก็แค่นี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เฮ็ดให้มันร้อนเดือดเนาะค่ะเนาะก็ตักเอาไปกินได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าลินเซนซุปเปอร์ค่ะเพื่อนๆเนาะภาษาเยอรมันเขาเอิ้นเนาะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงแต่เฮ็ดให้เดือดเดี๋ยวยายก็สิตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อรอแป๊บค่ะตอนนี้เนาะซุปของยายก็เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเฮาก็เตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ ซุปถั่วลินเซนนะคะ มีประโยชน์ มีโปรตีนหลายค่ะเพื่อนๆเนาะ กินแล้วก็อยู่ท้องค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ยายใจดีเด้อค่ะเด้อ ยายใจดีก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ ยายใจดีขอตัวไปกินซุปกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ